ค่ะ คุณเอกสิทธิ์คะหลังที่สองที่เราจะพามาชมกันในวันนี้คือแบบไหนคะ
ครับบ้านหลังนี้ก็จะเป็นสไตล์ jasmine มาตรฐานของเราครับ
Jasmine
jasmine
อ่า
jasmine pool จริงๆแล้วมีสระว่ายน้ำด้วยขนาด
Jasmine
สามจุดห้าคูณเจ็ด
ได้ค่ะ ตอนนี้เรามาดูในส่วนของที่จอดรถกันก่อน
ครับ
ตรงนี้ก็คือวางไปจอดได้
เป็น ขนาดมาตรฐานจอดระดับหนึ่งคันเพราะบ้านหลังเล็กก็จะเป็นพื้นที่ประมาณ
หนึ่งคัน
สามจุดห้าคูณสี่จุดห้า
บ้านหลังนี้ Jasmine
ครับ
กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำ
สามห้องนอนสองห้องน้ำ
พื้นที่โครงการ Night Beach แปด เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ ตารางวา
ใช่ครับหกสิบตารางวาเล็กสุดหกสิบจนถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
ตารางวา
ตารางวา
ครับ
อ๋อ นี่สระว่ายน้ำขนาดเท่าไหร่คะ
สามจุดห้าคูณเจ็ดครับ
สามสิบห้าคูณเจ็ดเหมือนกันใช่ไหมคะโอ้โห
ครับผม
ทำไมลูกค้าไม่ทำมาถึงนี่เลยคะ
แบบ overflow
<laughs> แล้วแต่
<laughs> ต้องการพื้นที่สีเขียวด้วย
โอ้โหลายกระเบื้องเป็นลายแบบ
ครับ ครับอันนี้ลูกค้าเลือกเองแต่ละท่าน
บ้านเป็นทรงโคโลเนียลใช่ไหมคะ
ครับสไตล์มีกลิ่นอาย colonial
แต่แบบลูกค้าที่ต้องการนี่คือเป็นแบบ ออกวินเทจสไตล์เลยนะคะเนี่ย
ครับ
โอเค
มีกลิ่นอายของบ้านริมทะเลนะฮะ
โห ถ้าเป็นกรณีต่างชาตินะคะ มุมนี้เขาอาจจะชอบมากเลย เพราะพื้นที่นี้เยอะเหลือเกิน
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็สามารถที่จะนอนอาบแดดได้สบายเลยมุมนี้
ลูกค้าบางท่านก็ ขยายทะเลเพิ่ม
อืม
เพราะจริงๆในชีวิต ประจำวันโดยส่วนใหญ่เราใช้พื้นที่ภายนอก
ใช้เป็นที่ภายนอกบ้านมากกว่า
ภายนอกกับตรงส่วนของ living ที่ต่อเชื่อมกันตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ใช้งานมากที่สุด
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราจะเน้นให้พื้นที่ในส่วนนี้มีความโปร่งโล่งสบาย
โครงการ Night Beach แปด เห็นบอกว่าใกล้ทะเลใช่ไหมคะ
ครับ
มุมด้านไหนที่แบบไปทางทะเลอะคะ
มุมมุมทางด้านทิศตะวันออกครับ
ทางนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับจากไปอีกประมาณแปดร้อยเมตรจะมีมีทางคอนกรีต
แปดร้อยเมตร อ๋อ
กว้างหกเมตรตรงถึงหน้าชายหาดเลยนะครับ
อ๋อ อย่างนี้คุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากจะเดินไปทะเลเนี่ย แปดร้อย เมตรเอง เดินไปไม่ไกลค่ะ จากโครงการ Night Beach แปด ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันต่อเลยนะคะ อ่า พอเข้ามาปุ๊บเลยนะคะ ก็จะเจอในส่วนของห้องรับแขกค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงในสไตล์จัสมินเนี่ย โครงการจัดให้แบบบ้าน บ้านแบบไหนคะ
บ้านเปล่าเหมือนกัน
บ้านเปล่าใช่ไหมคะ
ทุกทุกสไตล์จะเป็นบ้านเริ่มจากบ้านเปล่าหมด
อ๋อ แต่ตรงนี้ที่พามาชมนี่คือเป็นบ้านที่แต่งเฟอร์นิเจอร์ไว้แล้ว
ครับผม เป็นบ้านที่แต่งไปแล้วครับผม
นะคะ โห ข้างในได้กลิ่นอายแบบวินเทจมากเลยนะคะ อารมณ์ประมาณนั้นเลย คือตรงเนี้ยจะมีช่องปลั๊กไว้ให้ด้านหน้าใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
ตรงนี้แล้วก็มีปลั๊กทีวี
อันนี้ก็จัดตามความต้องการของลูกค้าเหมือนกัน
ไว้ อืม
ว่าจะจัดวางทีวีจัดวางเฟอร์นิเจอร์ไว้ตรงไหนบ้างอันนี้คุยกับเราได้ก่อนเริ่มสร้างนะกำหนดจุดต่างๆไว้
ชอบแบบ อืม ค่ะโอเค
นะ
มามุมนี้กันต่อเลยค่ะ
ครับมุมนี้ก็จะเป็นมุมของครัวนะจัดไว้เป็น
มุมของครัว
ขนาดกระทัดรัดนะ
อ๋อ ครัวไม่ใหญ่มาก
พื้นที่ต่อเชื่อมกับห้อง
รับแขกเลย
ห้องดูทีวีห้องรับแขกนะครับ
อ๋อ มุมนี้ก็ออกไปสระว่ายน้ำได้ด้วย
แต่ ครับถึงแม้จะขนาดค่อนข้างไม่ไม่กว้างเท่าไหร่แต่ว่าด้วยดีไซน์
ค่ะ
พวกช่องเปิดต่างๆทำให้รู้สึกบ้านโล่งโปร่งสบายไม่รู้สึกว่าเป็นบ้านที่มันมันเล็กเกินไป
อืม อืม ค่ะ เหมือนช่องบ้านเขาเรียกเหมือนประตูบ้านเนี่ยเข้าได้สองทางเลย
ครับผม
ตรงนู้นก็คือฝั่งนู้น
ครับ
<coughs> แล้วก็มุมนี้อีกด้านหนึ่งที่สามารถที่จะเข้าจากสระว่ายน้ำได้เลยใช่ไหมคะ
ฟังหลัก ครับ ครับ
นี่มุมครัวเชื่อมต่อเป็นครัวแบบสไตล์ยุโรปด้วยค่ะตรงนี้ แต่ถ้าเป็น standard นี่คือครัวรวมด้วยไหมคะหรือไม่ได้รวม
อ่าไม่ได้รวมครับ
เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันต่อเลยค่ะ
ครับ ก็จะมาเริ่มต้นจากห้องนอนเล็กนะครับ
ค่ะ ก็คือถ้าเข้ามาก็คืออยู่ด้านขวามือเลยนะคะ
ห้องนอนเล็กในส่วน อยู่ด้านขวามือ
อืม ตามนี้เลยค่ะ อ๋อ นี่ถ้าเป็นไซส์เนี่ยอยู่ที่ขนาดเท่าไหร่คะห้องเนี้ย
ตัวนี้ประมาณสาม สามจุดห้าคูณคูณสี่นะ
สามจุดห้า คูณสี่เมตรเหมือนกัน
ครับผม
อ๋อ นี่เตียงที่ อยู่นี่ก็คือขนาด
อ่าห้าฟุตครับเตียงตัวนี้ห้าฟุต
ห้าฟุตใช่ไหมคะ โอ้ช่องแสงเยอะอีกแล้วนะคะ คือเน้นโปร่งโล่งมาก
เน้นโปร่งครับ
โปร่งอุ้ยทำไมเข้ามาในห้องนี้ดูเย็นจังเลย
<laughs>
ห้องดูเย็นมากค่ะ
อย่างที่บอกว่าผนังเราเนี่ยเราเราเน้น
อืมแบบ
เรื่องการกันความร้อน
อืม เป็นแบบ superblock อย่างนี้
และการสูญเสียความเย็นใช่
ดูสิคะ พื้นที่ค่อนข้างตรงนี้เยอะมากเลย
ถ้าเปิดหน้าต่างเห็นว่า โล่งโปร่งเลย
อืม ค่ะ แล้วช่องเนี่ยจะทำเผื่อไว้ในส่วนของ มุ้งลวดใช่ไหมคะ
มุงลวด ครับถ้า ติดตั้งมุงลวดเสริมเพิ่มก็ได้ถ้าตรงลักษณะ
อ๋อคือส่วนนี้เพิ่มเพิ่มมาให้
ครับผม
แต่ก็ยังมีส่วนเหลืออยู่
อันนี้เป็นหน้าต่างลักษณะเขาเรียกว่าบานสวิง
บานสวิง
บานสวิงถ้าติดตั้งมุงลวดก็ต้องมาติด เพิ่มเข้าตรงเฟรมที่อยู่ตรงนั้นแต่ถ้าเป็น
อ๋อ
บานในลักษณะของสไลด์เนี่ยจะมีร่องสำหรับมุงลวดอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อ
สามารถทำมุงลวดแล้วจับยกมาวางได้เลยไม่ต้อง
อ๋อ
เจาะเพิ่ม
อืม
นะ
เหมือนส่วนใหญ่เนี่ยที่ไปดูแบบ L shape เมื่อกี้มากับแบบ Jasmine ตัวนี้เนี่ย หน้าต่างก็เป็นในลักษณะนี้หมด เอ่อ ทำไมถึงทางโครงการถึงเลือกแบบลักษณะนี้อะคะ
หมายถึงความสูง
เอ่อ เหมือนลักษณะของไม่เลือกแบบบานสไลด์อะค่ะ
อ๋อ
เลือกแบบบานสวิงแทน
ครับดีไซน์เริ่มต้นอย่างที่บอกว่าเริ่มเราเริ่มมาจาก บ้านบ้านย้อนยุคนิดๆเพราะฉะนั้นหน้าต่างจะเป็น
ค่ะ
ทรง
อ๋อ
ทรงลักษณะสวิง
ค่ะถ้าแบบ
เพราะฉะนั้นส่วนส่วนไหนที่เราสามารถทำได้แล้วก็ยังเราก็จะทำเป็นลักษณะของบานสวิงนะบานสไลด์เนี่ยมันต้องการพื้นที่ค่อนข้างเยอะ
อา อ๋อ
ถ้าถ้าหน้าต่างตัวนี้ทำเป็นบานสไลด์ก็จะเปิดได้ทีละบานสไลด์ซ้อน
อืม ค่ะ
ครับถ้าจะสไลด์ให้เต็มก็ต้องมีพื้นที่เยอะซึ่ง
อืม
อันนี้ก็คงไม่เหมาะ นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือถ้าเป็นบานสวิงเนี่ย สวิงในลักษณะนี้ การ กันในเรื่องของน้ำอะไรก็จะไม่ไม่มีปัญหาน้ำซึมต่างๆเพราะมันมี
อืม
มีช่องคล้ายๆบางใบตรงนี้กันไว้
กันลงไปเลย นี่คือข้อดีของบานสวิงใช่ไหมคะ
แล้วก็ ขับเปิดได้ค่อนข้างเต็มที่ในพื้นที่ที่จำกัด
อ่า
นะฮะถ้าบานสไลด์ต้องการพื้นที่นิดหนึ่ง
พูดง่ายๆคือบานสวิงเนี่ยเหมาะกับเอ่อที่มีเนื้อที่จำกัดแต่ถ้าสไลด์เนี่ยจะใช้เนื้อที่ค่อนข้างที่จะเยอะ
พื้นที่จำกัด ใช่ครับ ครับแต่ก็จะสะดวกในส่วนของการติดตั้งมุ้งลวดเพิ่มสำหรับบานสไลด์นะเพราะจะมีร่องสำหรับ
อืม ค่ะ อ๋อ ก็คือติดฝั่งเดียวเลยประหยัดอย่างหนึ่งถูกไหมคะ
มุ้งมุ้งลวดอยู่แล้ว
ก็คือติดอันเดียวก็คือใช้ได้ทั้งสองฝั่ง
ครับ
แต่อันเนี้ยคือต้องติดทั้งสองฝั่ง
ครับ แล้วก็มีอยู่แล้วมีมีร่องอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแค่เอามุ้งลวดมายกใส่แต่ถ้าลักษณะนี้นะก็จะต้องติดตั้งเฟรมมุ้งลวดเพิ่มเติม
อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะก็ไม่ยุ่งยากอะไรเหมือนกัน
ครับผม ก็ไม่ยุ่งยากมากครับ เป็นห้องน้ำรวม
ห้องน้ำ
ครับ
ห้องน้ำเนี่ยใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนที่สองกับห้องนอนที่สามไหมคะ
ห้องนอนที่สองกับห้องนอนที่สามใช่ครับเป็น guest bathroom
อ๋อ ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ standard ประมาณอู้พื้นที่ห้องน้ำกว้างมาก
ครับ ครับ
พื้นที่กว้างเลยค่ะ ตรงนี้กับลึกมากดูโปร่งอ๋อ ถ้าที่อื่นจะดูแคบ แต่ข้อดีของตรงนี้ที่มันดูกว้างคือมันเป็นแบบไม่มีผนังกั้น
ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมทำให้ห้องมันดูกว้างขึ้น
ครับ ลูกค้าอาจจะติดตั้งกระจกกั้นส่วนอาบน้ำเพิ่มได้
อ๋อ กั้นแบบใสเพื่อให้มันดูโปร่ง
ครับดูโปร่งแต่ก็ยังสามารถกั้นส่วนแห้งส่วนเปียกได้
อืม อุ้ยชอบตรงนี้อ่ะ ไม่ต้องมีชั้นวางสบู่
ครับ
เป็นตรงนี้มีให้อยู่แล้วไหมคะ
ทำให้ได้ครับแล้วแต่ลูกค้าต้องการ
ทำให้ได้นะ โอเคค่ะมุมโอเค ไปห้องถัดไปเลยดีกว่า
ครับห้องถัดไปเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ ไซส์ใกล้เคียงกับ
อ๋อ
ห้องเดิมห้องนี้จะแคบกว่านิดหน่อยแต่จะมีความยาว
อ๋อ
ลักษณะขึ้นอยู่กับ layout
ค่ะ
ของตัวบ้านด้วยพื้นที่พื้นที่ใช้สอยใกล้เคียงกับห้องก่อนหน้านั้นแต่ว่าความกว้างความยาวอาจจะแตกต่างไปนิดนะ
ค่ะ อ๋อ ไซส์นี้ไซส์เท่าไหร่นะคะ ขออีกทีหนึ่ง
ตัวนี้จะประมาณสามเมตร
คูณ
สามเมตรคูณ สี่จุดห้า
สี่จุดห้าใช่ไหมคะ
ครับผม
วางเตียงขนาดห้าฟุต
ครับ
ใช่ไหมคะ
ห้าฟุต
แล้วก็มีพื้นที่ที่จะจัดวางตู้เสื้อผ้าด้านนี้ได้เลย
วางตู้เสื้อผ้าครับ
ซึ่งเดินไปเข้าห้องน้ำจากตรงนี้ก็ไม่ไกลนะคะจากห้องนอนใกล้ๆนิดเดียวถัดไปนิดเดียว
ไม่ไกลครับ ติดผนัง ครับผม
ก็เข้าห้องน้ำได้เลยค่ะ โอเค ไปดูห้อง Master Bedroom กันบ้างค่ะ
Master Bedroom จะอยู่
ด้านนี้เลย
ด้านนี้นะครับ
ใช่ไหมคะ ว้า
จะมีห้องน้ำในตัว
ว
ลักษณะของประตู
โอ้ย
ประตูบานคู่ทรงมีกระจกดอกพิกุล
อ๋อ ค่ะ
นะ ลักษณะย้อนยุค
โอ้ย วินเทจสวยมากเลย
ให้มีกลิ่นอาย colonial vintage
Colonial Vintage ขอดูห้องน้ำนี้หน่อยนะคะ อ๋อ พื้นที่กว้างเลยนะคะเนี่ย อืม ส่วนมากเนี่ยลูกค้าที่โครงการนี้จะเป็นลูกค้ากลุ่มไหนคะ
กลุ่ม
เดี๋ยวเรามาคุยกันด้านหน้าดีกว่า
คนไทยที่ ไปทำงานในต่างประเทศนะครับ
เออเป็นลูกค้าคนไทยใช่ไหมคะ
ทำงานในต่างประเทศใช่
ที่ไปทำงานที่ต่างประเทศ
ที่ มีมีค่อนข้างเยอะเรามีฐาน
เอ่อ ส่วนมากเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนไทยไปทำงานประเทศเอ่อโซนไหนนะคะแถบไหน
โซนยุโรปครับ
ยุโรปเลย
ครับผมโซนยุโรปมีค่อนข้างเยอะ
อืมก็คือโครงการนี้แบบว่าลูกค้าโซนยุโรปครองเลยไหมคะเนี่ย
ครับ เยอะเยอะค่อนข้างเยอะ
เยอะเลยใช่ไหมคะ
อย่างที่บอกว่าเราได้ลูกค้าจากการ refer ของลูกค้าเดิมค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
ก็จะ แนะนำเพื่อนมา ถึงเขาเชื่อมั่นในในโครงการของเรา
อ๋อ อืมดีเลย
ตรงนี้เขาถึงกล้าแนะนำเพื่อนมาใน
ค่ะ
มาอยู่ที่นี่ด้วยนะ
อ๋อดูแล้ว
เราดูแลให้ให้เต็มที่
ให้เต็มที่ห้องเนี้ยค่ะที่เป็นไซส์ master bed เนี่ยขนาดพื้นที่อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ขนาดพื้นที่ตัวนี้จะอยู่ที่สี่เมตรคูณเกือบ สี่จุดห้า นะผมว่า
สี่เมตรคูณสี่จุดห้าช่องหน้าต่างก็คือตรงนี้เลย
ครับพื้นที่เดิม ครับ
สองด้านแล้วก็มุมด้านนี้ใช่ไหมคะที่ออกไป
ครับจะเป็นบานเปิดบานสวิงครับ
ถนน อ๋อบานสวิงเหมือนกัน นี่ออกไปตรงนี้
ครับ
อ่า พื้นที่มองได้เต็มที่เลยค่ะ แต่เตียงเนี่ยจะเป็นขนาดไซส์ออก หก
เตียงหกฟุตครับ
หกฟุตเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใส่เตียงหกฟุตได้โดยไม่อึดอัดนะฮะมีตู้เสื้อผ้ามีพื้นที่ใส่ตู้เสื้อผ้าโต๊ะวางทีวี
อืม แล้วก็ ฟังก์ชันจัดเต็มได้เลยห้องนี้นะคะเป็น master แล้วก็ในส่วน
ครับ
floor to ceiling ล่ะคะ
ก็เท่ากันครับประมาณ สองจุดแปด สองจุดเก้า
ประมาณนี้เลย
ครับผม
โอเคค่ะ
เท่ากันหมดทุกหลังฮะ floor to ceiling เราเน้นตรงนี้นะ
floor to ceiling เท่ากันถ้าเป็นชั้นเดียวใช่ไหมคะหรือว่าสองชั้นก็เป็น
สองชั้นก็เหมือนกันครับ
อ๋อก็คือ double ขึ้นไปอีกถ้าเป็นชั้นที่สอง
ใช่
แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเอกสิทธิ์นะคะ กรรมการผู้จัดการของโครงการ Night Beach แปด ค่ะ ที่มาให้ข้อมูลแล้วก็พาเราเนี่ยเยี่ยมชมโครงการบ้านภายในวันนี้ค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับครับ
ขอบคุณนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการหัวหิน Night Beach by the Sea ที่เราได้พามารีวิวกันในวันนี้ สำหรับครั้งหน้านะคะ เราจะพาไปรีวิวโครงการไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ หรือคุณผู้ชมท่านใดนะคะ อยากให้เราไปรีวิวโครงการไหน ในพื้นที่หัวหิน ชะอำ เขาเต่า และปราณบุรี ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ หรือจะทาง Facebook Living in Huahin ค่ะสำหรับวันนี้เซกิ นิตยานิวงศาต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ